แม่น้ำเป็นน้ำแข็งหมดจ้า สวัสดีจ้า Sunisa พาลุยจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งฟ้าหลังหิมะตก ฟ้าหลังหิมะตกจ้า แปลงผักเฮา มื้อนี้บ่ทันได้ลงงานเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮามาย่างชมหิมะ ฟ้าหลังหิมะ หมู่บ้านหิมะตก หมู่บ้านหิมะตก ตอนยามมื้อคืนบ่แน่ใจว่าหิมะตกบ่นะจ๊ะ ตื่นเช้ามาเฮากะมาชม พาพี่น้องมารับชมหิมะตกอยู่สวนเฮา โอ้ ฮอยแมว เฮาพาทุกคนย่างมาชมทางบนถนน เดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่หิมะเนาะจ๊ะ ฟ้าหลังหิมะตกจ้า มื้อนี้ Sunisa พาทุกคนย่างชมบรรยากาศหิมะตก หลังหิมะตก เมื่อวานนี้ตกช่วงแลง เฮาก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมคักเนาะจ้ะ เพราะว่ามืด อากาศมืด แล้วช่วงหิมะตก กล้องเฮาถืกหิมะ หน้ากล้องเฮาถืกหิมะ มาที่นี่ก็มัว บ่เห็น เหลียวบ่เห็นอิหยังเลย บรรยากาศรอบๆ น้ำก็เป็นน้ำแข็งหมดจ้า มื้อนี้ Sunisa บ่ได้ใส่เกิบรองเท้ามา เฮาก็จะย่างบุไปบ่ได้ ใส่เกิบมาผิด ใส่รองเท้ามาผิด ตอนแรกว่าจะพาชมตะยุเฮาสวยเฮา เลยย่างขึ้นมา ตรงนี้ทุกคน ว้าว สวยแฮง น้ำ แม่น้ำเป็นน้ำแข็งหมดจ้า แดดออก แดดออก เดี๋ยวหิมะก็ละลายหมดแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยว Sunisa ก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนชม เพราะว่า Sunisa ลงงาน 4 โมงเช้า ตอนนี้ก็จะ 3 โมงแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยพาทุกคนมาชมก่อนที่จะลงงาน รถไฟสายนี้ก็เที่ยวตลอดนะจ๊ะ แล้ว Sunisa จะพาทุกคนย่างขึ้นไปข้างบนแล้วจ้า แดดก็เริ่มออก พอแดดออกหิมะก็จะละลาย เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างกลับห้อง รถไถหิมะ รถไถเถ้าแก่ ไปย่างกลับหอ มื้อนี้เฮาก็พาทุกคนย่างชมหิมะก่อนหิมะจะละลาย ชมบรรยากาศจ้า มื้อนี้ Sunisa ก็ไปก่อนจ้า ขอตัวก่อน เอา พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า